วอล First Strike มา
ตาเอ๋ มีคนมาไหมเนาะ วาลัส first strike วัดเด
สายเวท
อันสี่แล้วก็ยิงทิ้งเนี่ย
ไอ้เหี้ยเสือเอาเขามามึงจะแลกเลยยังไงอะ
เขามันไม่ได้มันไม่ได้เลือดไง มันแพ้เลนแน่บอกแค่นั้นแหละกูบอกเลยว่าแพ้เลนแน่
แลกพลังโจมตีเจ็ดอะ ถ้าอาฟีกลางเอ้ยไม่ใช่สิ
ๆอานิเวีย
เอออาฟีกลางอาฟีกลางอนิเวียมันซับมันเอาการเดียนมา
เออ ถ้าเจออย่างนี้กูดาร์คฮาวิดกันนะใหญ่ยิงยัดหน้าแม่งตาตายไป
จริง เอ้าฉันว่าอาฟีล่าง
อะทำไมจิงมิดวะ
เฮ้ยเฮียเดี๋ยวดีลเมตาอะไรกันเนี่ย
แต่ฟัก ตายเฮียอะไรกันวะพวกมึงอะ คิวสองคูดาวอยู่ เสร็จ เออ เพื่อนกูเฟิร์ส
<laughs>
ร่ำรวย
อยู่ปาบ
อนิเวียไม่เข้าเลนเลย
เล่นเซฟชิบหาย
เตฟแบบเตฟเกินอ่ะ เออ ปักหวาดกัน อ่ะไอ้เหี้ยแม่งมาว่ะกูว่าแล้ว
เชีย
กูว่าแล้วไอ้เหี้ยเซนมันบอก
<laughs>
ปักหวาดอีก ปาบ ผลงานคาตาเลย
เป็นเอเวียโลมา
กูมีสกิลลัดกูมีสกิลลัดรถอะทำไม
โฟ
อุ้ยอุ้ย
วีกับโฟ
เกือบตายแล้วไอ้เหี้ย
วัน
สกิลโดนนี่ตาย
เดี๋ยวกลับบ้านไปออกมานะ เอ้ยเฮียพอดีเลย
แต่เวลาฟรีแล้วอะ
ไอ้นี่ไงกด skill หนึ่งแล้วมึงกด skill สองแม่งโดนพอดีพร้อมกัน
ตายเลย
เดี๋ยวไปออกมานาก่อน save save เนี่ยวันนั้นสู้ไม่ได้ต้องมากลับมารีเลือด
ไอ้เหี้ยออกเขาอ่ะบ้าบงก กับตังสามร้อยนะแค่แค่กูตาม
แต่ว่า meta อันนี้ก็คือว่า มันไม่เล่นตัวเวทกลางแล้วเพราะว่าตัวเวทมัน burst ตัวแทงไม่ตายแล้ว
เอา เอ ดี ซี มายิง มันน่าจะกลับมา
กูว่าไปปักหวาดตรงนี้ดีกว่า เดี๋ยวโดนตีตูด
เอ่อทาโคอยู่ตรงแรป แม่งตีไอ้นั่นตีตะแกต
หายากอะ
หายหาย มันกลับบ้านเนี่ยมันโล
โอ้โหปับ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  เพื่อน โอชิต
มาดิ มาดิ มาดิครับ ตายเหี้ยโลที่หาย
เดี๋ยวไม่ได้ยืนเลนยาก
ถ้าเอาแอนิเวียก็ไม่ได้ไอ้เหี้ย
ๆอืมเล่น safe อ่ะ
ไอ้นั่นน่ะไอ้นั่นได้แหละ บ้านดีกว่าเขาบอกของ เอ้ยเหี้ยจะตายแล้วน่ะ <laughs> ไม่ดิต้องเรียกว่าตายไม่ได้เดี๋ยวพัดตีแม่งเด้ง
เด้งเลยสิ
เอ้ยเหี้ย <laughs> ถ้าเดินมากูก็ได้ตังค์ <laughs> แทบเด้ง อันนี้แบบ แม่งเล่นเซฟจิบหาย
โคตร safe
เอาดาร์คเวทมาคุ้มดีกว่าเนี่ย
กดไปน่าจะคุ้มกว่า
ไม่ตายสัก
ไม่ให้มันเข้าคีบมาถูกละ จี เอส มันจะได้นำ ไว้ กูเมียนติกูเมียนติ โอ้ ชาโค เออสวย อือ อีเคียนิดเดียว
คุ้มคุ้มคุ้มอยู่คุ้มอยู่
คุมอยู่คุมอยู่
ถ้ากูมีเกลนะไอ้เหี้ยตายแล้ว
ปับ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 
ยิงสวนแล้วเนี่ย
ก็กูมินี่กูรอดแล้ว
<laughs> โอ้โหสามศูนย์แล้ว ชาเข้าชาเข้าเอดีอะมันไม่น่ากลัวไปกลับได้
โอ้โห
เจ็บอะบอกเลย <laughs> มีจุกกันบ้างอะ
ไป ไปกูไม่ให้มึงอยู่
จุกกันบ้าง
<laughs>
มีจุกกันบ้างเลย
เย้
เออเอา
เอาดีวะ
ดิเอาดิ กูเคยโดนมา <laughs> ตัวเฮีย
ปาบ กูว่ามึงเอา Dark Harvest มาคุ้มกว่าวะ
ใช่ไหม
เออ
ไอ้เกมเกมอย่างเงี้ยไอ้เหี้ย
เออ สวย
ไอ้เหี้ยกูอยากอันติวะเมื่อกี้มันมึงที่หาย
น่าจะหลบได้ ต้องรอกู ulti เว้ยกู
จะเอาตัวมาบัง
กูจะ ulti สิบแปดวิ รอก่อน
โอเคแล้วรอมันอันติแล้ว เหี้ยไม่มีหวาดด้วยว่ะ
เอ้า สวยเพื่อน โอ้
เอ้ยเหี้ยสาย เอ พี จริงด้วยว่ะโอ้โหข้างบนข้างบนมึงไม่น่าแพ้อ่ะจริงๆมันออกมันออกแท้งมาเหี้ยมึงแพ้ได้ไงวะ
โอ้โหเสียป้อมเลย ฝีมือมันกระจอก
ถามจริง ฝี ฝีมือดิฟ
เนื้อหน้ามันเป็นตัวแบบจังหวะ มันต้องแบบ อยู่ดีก็ฟุบฟุบฟุบเลยถ้าเห็นจังหวะ
เออ โอ้งงอะดิไอ้เหี้ยมึงไปปากดีใส่เขาไอ้เหี้ยเดี๋ยวมึงแพ้มามึงจะรู้เรื่องอะ แต่จริงมันจะเกิดแล้วเนี่ย
โอ้ปากดี มังกรนะน่ะ อ๋อไม่ใช่
เออว่ะเป็นไปได้ไม่ไม่น่าจะ มีโอกาส
กูมีอันตินะ เดี๋ยวตอบมันก่อน
ครึ่งหลอดอะตายแน่นอน
วะ อ้าว อะไรล่ะ ทำไรหนู เอาเพื่อน
มอบแล้วอะ ยืนมอบเลยอะมึง
โอ้โห เรียบร้อยดิ
อยู่ไหนวะไอ้เหี้ยยิงไม่โดนไอ้สัตว์
ตายไม่ใช่เหรอ
เออใช่ก็ตายแล้วได้กูหมายถึงตัวอื่น <laughs> กูยิงตัวหลังไอ้เหี้ยแม่งไม่โดนสัก
อ้าวติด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 
ไอ้เหี้ยจิน
โอ้ย
ไอ้เหี้ยโดนตัวหลัง <laughs> จินมันไม่น่าเอาไทอัพมาว่ะมันน่าเอาเพเซนออกมา
ใช่ยิง skill
กิวมันโดนเออมันโดนตะกิว
กึ่ง skill นะกูว่ามันค่อนข้างจะต้องยิง skill ตลอด
เอาไทอัพมาไม่คุ้มเลยมานาขาดเลย
ยิงยิงป้อมเลยเพื่อน ไว้
โอ้โห mission complete ไอ้เหี้ย <laughs> ไม่มีใครมาช่วยเราด้วยก็บอกเลยอะ
ต่อจนไม่ได้ออกบ้านมึงคิดดูเถอะ
น่าสงสารเขานะครับ ไม่สงสารไม่ได้เหี้ยไม่งั้นเดี๋ยวกูไม่ได้แต้ม
เออ
ไม่สงสารเขา
เฮ้ย
คือมันคือเกมเว้ย
เดี๋ยว
จะมีแพ้มีชนะเหี้ยแพ้ปะเนี่ย
ดี มีมีแพ้มีชนะแล้วก็มีแพ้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 
เป็นเน็กตันมิดวันไอเทม เอ้าไอ้เหี้ยกูได้ด้วยสัตว์ เอา
พุ่งเพื่อนเออสวย
เออจริงครับ
<laughs> เจ็บปวดไอ้สัตว์แม่ง
ไอ้อัน ข้างล่างนี้โคตรอรมณ์เลย เกลใส่ป้อมไม่ได้
เกลียวใส่ป้อมไม่ได้ ถ้าเกลียวใส่ป้อมได้แม่งออกเกลียวกันทุกคนอะ แล้วกดใส่ป้อมปั๊บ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 
เป็นทฤษฎีที่น่าสนใจ
<laughs> มันก็จะขี้โกงไงมันก็แค่เกลียวปับปับปับออกปับปับปับออกเดินเข้ามาเกลียวออกเกลียวออก
อืม
ป้อมก็พังดิ
อยาก กูอยากได้ลิฟต์อะ มันมาทาโคอยู่แถว
ไม่มีวอร์ดอะ
เจมีมีสองตัวระวัง กระปอมจะ
ตัวปลอม
กูยิงทิ้งแม่งไอ้สัตว์เออเอาดิ เพื่อนกูสแกนเห็น <laughs> อย่ามา อย่ามาเล่นแถวนี้
ไม่ดูแลป้อมหน่อยเหรอ
<laughs>
<laughs>
ไอ้ซับตีป้อมเขาดาว อ่ะกดยอมได้มั้งเพื่อนนะ
เกิดทุกเลนนะแม่ง จะเป็นเลนบนปะ
มังกรไหม
เฮ้ยเดี๋ยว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 
เฮ้ยไอ้เหี้ย เพื่อนใจเย็น
หิวตีนวัยรุ่น
หิวอะไรขนาดนั้นวะ
โอ้
โชคดีนะเพื่อนกูไปมังกรละ เออเดี๋ยว
โอ้โหไม่มีกูมึงตายแล้วเฮีย มึงอะไรอยู่หน้าป้อมเขาอ่ะ
แค่เลยเนี่ย ไม่มีหรือ
นี่ตันวิดวันไอเทมป่ะ
ไม่ไม่หวั่นไม่
เอ้ยวิ่งเร็วจังวะ อ๋อมันเอาแดชมันเอาโกดมา
อันติกูไม่ถึงไงอันติกูไม่ถึงไง เชี่ยเอาไอ้นั่นไม่ทันละ
เจอตันสายไฮริสโนรีเทิร์น
โนรีเทิร์น เออ collector อยู่ไหนวะโอเค กูบอกเลยว่ากูร่ำรวยกันทองมาก
กูก็รวยเหี้ย First strike อะ
รวยใช่ไหม
รวยตั้งแต่ต้นเกมแล้ว
ร่ำรวยกันทอง ตอดไปก็เรียกเดี๋ยวมันก็ได้อีกอ่ะ ป้าบห้าบาทสิบบาทฮะ
แต่สายนี่คือตายง่าย
นี่มัน โดนทาคอจิ้มหลังเนี่ยป้า
ไอ้เหี้ยจริงมันตบปาปาปา
โดดไปแล้ว
เวียนติ โอ้โหไม่ต้องหรอก กูโคตรเอา
เลเจนดารี่เนี่ย มึงล็อกตีได้เอ้า
เอ๊ะ ไอ้เหี้ยมันเดินออกพอดี
กูกำลังจะรอกูล็อกตีนก็ได้ไม่ค่อย กูไปแล้วเรียบร้อย ไปโดนเลย
เรียบร้อย
อ่ะบาลอนไป เฮียเราต้องได้เปรียบให้ถึงที่สุด และตรงกลางมันเป็น เอ ดี ซี เจอ กูนึกไปออกเฮียถ้ามันเป็นเมดเนี่ยกูว่าน่าจะยืนยาก
ถ้าเป็นเมจก็เรียบร้อยอะวารัสอะ
เออ
ก็เรียบร้อย เรตันวิดวันไอเทม โดนนั่นน่ะ
กูล็อกตัว
<laughs> เออ มาดาโคโนเซกายวา
อ่ะ โยนเหรอวะ นกมันมาโยนนะ เออว่ะมันไม่เห็นมันใช้ skill
<laughs> นกแม่งชื่อปั่นสัตว์ you angry I'm happy ไอ้เหี้ย
เออบัตรสัตว์ไอ้เหี้ย
<laughs> ก็คือไม่ได้หมายความว่าอีกทีมนึงนะหมายความว่าทีมเดียวกัน เพราะ
โอ้ collector ไม่ทำงานไอ้เหี้ย กูว่ามันแย่งเลนกันแน่เลย
อย่างเรียนมันก็ต้องล็อกโลกันมาแล้วดิกูว่า กูว่า
แม่งโคตรปั่น
You are angry I'm happy
ชื่อโคตรปั่นไอ้สัส
ほらすべてが幻。舐めたきゃ舐めとけ。代わりにゲロ吐く。I have to go and boom boom. Let's go, let's go, let's go, let's go. どこへ Who's gone, Who's gone, Who's gone? どこへガタガタまた吠えてる motherfucker。相手にできない。